การซื้อสินทรัพย์นะครับ ทีนี้การซื้อสินทรัพย์เนี่ยขึ้นอยู่กับธุรกิจของลูกค้านะครับ ว่าธุรกิจของลูกค้าเนี่ยอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่า หรือไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งเราได้เขียนคำว่าได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ถ้าถ้าเราบันทึกเนี่ย ถ้าเราบันทึกด้วย จี แอล เฉยๆเราก็จะเดบิตสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องนะครับ เป็นยอดเท่านี้ เดบิตอีกตัวก็คือภาษีซื้อนะเมื่อไหร่ที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มครับ ภาษีซื้อเนี่ยจะถูกแยกออกจากตัวสินทรัพย์อย่าง เห็นเด่นชัดนะครับ นี่ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการการจ่ายชำระหนี้ เราจะจ่ายด้วยเงินสดก็เครดิตด้วยเงินสด ถ้าจ่ายด้วยบัญชีธนาคาร แล้วก็เครดิตบัญชีธนาคาร แต่ถ้าเรายังไม่จ่ายเขาเป็นเจ้าหนี้ก็เครดิตด้วยเจ้าหนี้การค้า นะครับ แต่ถ้าเรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งที่ได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ตรงเดบิตสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องเนี่ย สินทรัพย์ตรงนี้ฮะจะรวมเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปเลยแต่ทันที นะครับเนี่ย แล้วก็ขึ้นอยู่กับการจ่ายชำระหนี้เช่นเดียวกันครับ ถ้าจ่ายด้วยเงินสดแล้วก็เครดิตด้วยเงินสด แต่ถ้าเราจ่ายด้วยบัญชีธนาคารแล้วก็เครดิตบัญชีธนาคาร ถ้าเรายังไม่ได้จ่ายเงินเราก็คือเขาก็คือเจ้าหนี้การค้านะ นั้นอย่าลืมนะครับ การบันทึกบัญชีเนี่ยดูให้ให้ได้ให้รู้ก่อนว่า ธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่ หรือได้รับการยกเว้น ถ้าอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเราก็ทำให้ถูกต้องตามระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ถ้ายกเว้นเราก็ทำตาม แบบที่ยกเว้นนะครับ ทีนี้ขณะที่เราบันทึกใน ในบัญชีโปรแกรมบัญชี All in One นะครับ ตรงนี้ นะครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็น Auto Run แล้ว แล้วก็นี่วันที่ที่ซื้อ นะซื้อจากบริษัทไหนนะครับ แน่นอนฮะเราก็ขึ้นอยู่กับวิธีการซื้อว่าแยกภาษีมูลค่าเพิ่มหรือรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ตัวอย่างตรงนี้เป็นเรื่องของการแยกภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับ แล้วก็เราก็มาดูตรงนี้ฮะ เลขที่ใบกำกับก็คือเลขที่เอกสารครับแปลว่าเลขที่เอกสารเนี่ยก็ใส่เข้าไป พอดีว่าท็อปแก๊สตัวนี้เขาอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วเราก็บันทึกแบบแยก ตรงนี้เรื่องของ สินทรัพย์ตรงนี้นะฮะขึ้นอยู่กับตอนที่เราคุยกันตั้งแต่เริ่มแรกว่าที่ซื้อมาเนี่ยคืออะไร แต่ตอนนี้เราซื้อมาเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ฮะหนึ่งแปดสามศูนย์ อันนี้คือชื่อผู้บันทึกบัญชีก็ใส่จากตรงนี้ นะครับ เลขที่เอกสารก็คือตรงนี้นะจะรันขึ้นมา แล้วขณะที่นั้นก็จะมีวันเดือนปีก็คือวันเดียวตรงนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป แล้วอันนี้คือยอดภาษียอดก่อนภาษีมูลค่าเพิ่ม และนี่คือยอดภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้าเราไปที่หน้าที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของกระบวนการการจ่ายเงินนะครับ และอย่าลืมนะครับ หน้าที่สามตรงนี้รายละเอียดเนี่ยจะเป็นเรื่องของสมุดรายวัน นะครับ ตอนนี้เราสมมุติว่าเราบันทึกอย่างนี้นะครับ แล้วก็จ่ายด้วยเงินสดไปก่อนนะครับ อันนี้อย่าลืมนะครับ นี่คือวิธีการตั้ง วิธีการตั้ง ตอนนี้เพราะว่าพอเราบันทึกในในรายละเอียดของที่ เอ พี ไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะต้องไปบันทึกต่อในส่วนที่อยู่ในค่าเสื่อมราคานะฮะ วิธีหลักการก็คือหลักการที่เราทำกันอยู่ก็คือ อันนี้คือตัวอย่าง ที โอ หกสองศูนย์เจ็ดขีดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แปลว่าอะไร ที โอ นี่คือสินทรัพย์ที่เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ หรือ ทู นั่นเอง หกสอง ตรงนี้ก็คือปีที่เราซื้อมา ศูนย์เจ็ด คือเดือนที่เราซื้อมา และขีด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ย ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือเราซื้อมาอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นอันดับที่สองก็เป็น ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สาม ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะนี่นี่วิธีการบันทึก ตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้คือ ที โอ หกสองศูนย์เจ็ดขีดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กลับไปที่เดิมนะเนี่ย ที โอ หกสองศูนย์เจ็ดขีดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เวลาเราใส่รหัสสินทรัพย์เนี่ย เราจะรหัสตรงนี้มาใส่ และนี่ก็คือเราซื้ออะไรมานะ กลุ่มประเภทเราก็คือเครื่องมือเครื่องใช้ ตรงนี้เป็นเรื่องของหลักคิดตรงนี้นะครับ ที่เราจะต้องใส่ คือตรงนี้เราจะคิดให้ลูกค้าเนี่ยแค่ปีละครั้ง เนื่องจากว่าเราเป็นสำนักงานบัญชี แต่เมื่อไหร่ที่เราเป็นบริษัททั่วๆไปเนี่ยต้องคิดทุกเดือนนะครับ และผังบัญชีก็คือ หนึ่งแปดสามศูนย์ ถ้าเป็นค่าเสื่อมราคาสะสม หนึ่งแปดสามศูนย์หนึ่ง อันนี้อยู่ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการขายนะ ขึ้นต้นด้วย ห้าหก เนี่ย ห้าหกเจ็ดสาม ค่าเสื่อมราคาเครื่องมือเครื่องใช้นะ และหลักการของเราเนี่ย ในส่วนของเราเนี่ย เราจะใช้หลักการเดียวคือใช้เส้นตรง และคิดค่าเสื่อมราคาอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา ห้า ปีนะฮะ อันนี้คือวันที่ซื้อ วันที่ หนึ่ง เดือนเจ็ด ปี สองห้าหกสอง วันสุดท้ายตรงนี้จะรันให้อัตโนมัติ อันนี้เป็นราคาก่อนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ แล้วเราซื้อมาครั้งแรก ค่าเสื่อมราคายกมาเนี่ยจะไม่มีนะ สะสมยกมาจะไม่มี แล้วราคาซากเนี่ยเรากำหนดให้เป็นบาทหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้จะขึ้นให้อัตโนมัติจากการอ่านของแถวล่างนี้ขึ้นมาให้นะครับ แล้วเราก็กดเซฟ พอกดเซฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องตรวจ ตรวจก็คือเราต้องไปที่รายงานสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคาที่หักได้ตามพระราชกฤษฎีกา เรามาดูว่าเราเราพิมพ์อะไรเข้าไป ที โอ หกสองศูนย์เจ็ดขีดศูนย์ศูนย์หนึ่ง Power Mark สี่สิบห้า เอ็กซ์ พี เราซื้อเมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนเจ็ด สองศูนย์หนึ่งเก้า ราคาซื้อเป็นราคาก่อนภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือ เจ็ดแปดห้าศูนย์ศูนย์ เราใช้อัตราค่าเสื่อมราคาคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั้นค่าเสื่อมราคาในปีนี้จะได้เท่านี้ หลักการนะครับของเราคือเน้นนะครับ เราใช้แบบเส้นตรงนะเราใช้แบบเส้นตรง นะที่ดินนี่เราจะไม่มีการคิดนะอาคารเนี่ยเราจะใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อื่นๆเราใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็คือ เราจะทำไงให้เต็มร้อยก็คือคูณด้วยยี่สิบมันเท่ากับร้อยอันนี้ก็คูณด้วยห้าก็จะเท่ากับร้อย นะครับสิ่งที่ต้องการก็คือร้อยละใช่ไหม งั้น ถ้าเป็นอาคารเน้นย้ำก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอื่นๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตรงตัวนี้จะต่ำกว่านี้ได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นข้อตกลงระหว่างเรากับลูกค้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ขอบคุณครับ